ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตนั่งนะคะ
เชิญเชิญเลยค่ะ
ค่ะเชิญแนะนำตัวได้เลย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธัญญาใจกล้าค่ะ สำเร็จการศึกษามาจากสาขาวิชาการศึกษาประถมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ ได้ผ่านการฝึกสอนประสบการณ์นะคะ สี่ ปีค่ะ ปีที่หนึ่งนะคะ ได้ฝึกประสบการณ์ที่โรงเรียนอนุบาลตราดค่ะ ได้รับความรู้ใหม่ๆ ครูพี่เลี้ยงที่ได้นำความรู้มาให้เรานะคะ นำความรู้มาให้เรานะคะ มากที่สุดเลยค่ะ สองนะคะ ปีที่สอง เอ่อ ออกฝึกสอนที่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ ได้นำความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับ Project Approach นะคะ มาปรับใช้ในการเรียนการสอนสำหรับไปฝึกสอนต่อไปในวันข้างหน้าค่ะ ปีที่สามนะคะ ก็โรงเรียนอนุบาลตราดอีกเช่นเคยค่ะ ก็ได้นำความรู้ในเรื่องใหม่นะคะ ในเรื่อง Legio นะคะ ก็เป็นโครงการค่ะ ปีที่สี่นะคะ โรงเรียนอนุบาลจันทบุรีค่ะ ก็เป็นการฝึกสอนที่หนึ่งเทอมนะคะ ได้รับความรู้จากครูพี่เลี้ยง หรือท่านครูอื่นๆที่อยู่ในโรงเรียนมากค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ในเกี่ยวกับการที่เราจะเตรียมพร้อมในการสอบบรรจุด้วยค่ะ
ทำไมคุณถึงอยากรับราชการครูคะ
ทำไมถึงอยากรับราชการครูนะคะ เพราะว่าอยากนำความรู้ไปพัฒนาเด็กๆค่ะ และเครือญาติพี่น้องนะคะ ก็รับข้าราชการครูได้มาแชร์ประสบการณ์ และปลูกฝังให้เราอยากเป็นข้าราชการครูค่ะ เราก็เลยอยากเป็นข้าราชการครูค่ะ และการเป็นข้าราชการนะคะ ก็มีสวัสดิการดีๆนะคะ คือจะดีต่ออนาคตของเราค่ะ
คุณคิดว่าคุณมีความรู้ความสามารถด้านการจัดการเรียนการสอนมากน้อยเพียงใดคะ
เออไม่มากไม่น้อยค่ะ เพราะว่าการจัดการเรียนการสอนนะคะ ดิฉันจะจัดการเรียนการสอนตามความสนใจของเด็ก เน้นให้เด็กลงมือปฏิบัติจริงค่ะ และเราต้องมีการเตรียมตัวเตรียมตัวของเราเองค่ะ ในการจัดสื่อขั้นสอนขั้นนำขั้นสรุปนะคะ เพื่อให้สะดวกและง่ายต่อการสอนเด็กค่ะ
ค่ะถ้าคุณได้บรรจุในพื้นที่ห่างไกลบ้างเนี่ยคุณจะไปไหมคะเพราะว่าเหตุผลอะไร
ไปค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีโอกาสแล้วในการที่เราจะได้ไปบรรจุค่ะ เราก็เลยไปแน่นอนค่ะ แล้วก็จะได้นำความรู้ของเราเนี่ยไปพัฒนาเด็กๆที่อยู่ห่างไกลด้วยค่ะ และอาจจะได้เจอเด็กๆที่ดีและผู้ปกครองที่ดีค่ะ สังคมที่ดีค่ะ
ถ้าเกิดว่าโรงเรียนนั้นที่ได้ไปสอนเนี่ยค่ะมีข้อจำกัดในด้านงบ ประมาณในการทำสื่อค่ะ คุณมีวิธีการจัดการแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไรคะ
เอ่อเราจะใช้สื่อจริงค่ะ เป็นหรือเป็นวัสดุธรรมชาติ หรือเป็นเอ่อของรอบๆห้องเรียนของเราที่นำมาประยุกต์เพื่อมาประดิษฐ์สื่อได้ค่ะ และเราจะนำสื่อของเรานะคะ ไปเผยแพร่ด้วยค่ะ
ถ้าต้องสอนในวิชาที่ไม่ถนัดจะมีวิธีการเตรียมตัวยังไงคะ
ถ้าได้สอนนะคะก็จะศึกษาในเนื้อหาวิชานั้นๆก่อนค่ะ และอาจจะทำสื่อเล็กๆน้อยๆเพื่อเรียกความสนใจให้กับเด็กค่ะ แล้วก็จะดูเอ่อตามช่วงอายุของเด็กว่าเด็กเนี่ยเขาอยู่ในช่วงอายุไหนเราก็จะทำสื่อเพื่อเรียกความสนใจเด็กค่ะ
ถ้าให้เลือกรูปแบบการสอนที่เหมาะสมกับเด็กในยุคใหม่ ในยุคเจเนอเรชั่นอัลฟาจะเลือกการสอนแบบใดคะ เพราะเหตุใด
จะเลือกการสอนเอ่อในรูปแบบที่ให้เด็กเนี่ยลงมือทำลงมือปฏิบัติจริง เพื่อให้เด็กเนี่ยได้รับประสบการณ์จริงค่ะ เพราะว่าเด็กยุคนี้นะคะจะเป็นยุคที่ทันสมัยต่อเทคโนโลยีมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเนี่ยค่ะควรได้รับกิจกรรมที่ได้ลงมือทำการสื่อสารไม่ใช่แค่นั่งเขียนตัวหนังสือแบบเฉยๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเป็นกิจกรรมเช่นวิทยาศาสตร์การทดลองการสื่อสารนะคะค่ะคณะกรรมการมีอะไรอยากสอบถามดิฉันไหมคะ
ไม่มีค่ะ แล้วมีอะไรอยากฝากไว้กับคณะกรรมการไหมคะ
เออขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะขอบคุณค่ะ